ประชาชนส่วนใหญ่ต่างกลัวเรื่องความปลอดภัยที่จะไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุบนรถไฟ หลังมีคำสั่งปิดตำนาน เจ็ดสิบสอง ปีตำรวจรถไฟตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งวันนี้ทีมข่าวคมชัดลึกลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นพี่น้องประชาชนที่สถานีรถไฟหัวลำโพง อย่างเช่นคุณป้าสำราญกาญจนารัตน์ชาวฉะเชิงเทราเกรงว่าเมื่อเกิดเรื่องจะต้องไปแจ้งใคร
คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้และยกแล้วไม่ดีแน่นอน ให้เหมือนเดิมดีกว่า เพราะอะไรความปลอดภัยเนี่ยมันต้องให้มีบนรถไฟ ถ้าไม่มีตำรวจแล้วก็จะปลอดภัยแล้วจะบอกใครที่ไหนล่ะ คนตัดตั๋วก็วิ่งหนีหมดมั้ง <laughs> ต้องมีแบบ ถ้าไม่มีนั่นก็ต้องมีรปภสิ ถ้าไม่มีตำรวจอะรปภก็เก่งนะ นะ
ถ้ามีตำรวจรถไฟนี่เรารู้สึกอุ่นใจ
อุ่นอุ่นใจ อุ่นใจ อืม อุ่นใจแน่นอน
รู้สึกว่าความปลอดภัยอาจจะลดลงอะค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดเหตุในรถไฟแล้วไม่มีตำรวจบนรถไฟเราก็ต้องไปแจ้งที่เอ่อสถานีใช่ไหมคะก็ต้องเสียเวลาที่จะไปสถานีอีกอะค่ะ ก็อาจจะลดลงค่ะเพราะว่าความปลอดภัยน้อยลงแล้วก็ไม่มีคนมาดูแลเราอะค่ะเหมือนเราต้องดูแลตัวเองอะค่ะทั้งๆที่ปกติแล้วจะมีตำรวจมาคอยดูแลค่ะ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ถ้ามีแบบพื้นฐานการการดูแลอยู่แล้วอะค่ะก็ก็ถือว่าดีอะค่ะเพราะว่าจะได้มาแทนตำรวจรถไฟได้ค่ะ
รู้สึกว่าความปลอดภัยในการเดินทางมันน้อยลงครับ สมมุติมีปัญหาเกิดขึ้นในขบวนนั้น จากที่เราจะสามารถแก้ปัญหาโดยการแจ้งตำรวจรถไฟให้แก้ปัญหาในทันท่วงที รู้สึกว่ามันจะต้องไปแก้มันจะต้องไปแจ้งที่สถานีนั้นๆ หรือตำรวจในมาพื้นที่นั้นๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะไม่รับการแก้ไขในทันทีครับ อาจจะเพิ่มความเชื่อมั่นมากขึ้น แต่ก็น่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับมีตำรวจรถไฟครับ
ปกติคุณป้าเดินทางด้วยรถไฟใช่ไหมคะ
ประจำ บ่อยมาก
เดินทางมาขายของทำงาน
ไม่ทำบางทีก็ไปสวนที่ที่เหนือด้วยบางทีก็ขึ้นอีสานอย่างเงี้ยแล้วก็ไปที่ฉะเชิงเทราอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดินทางประประจำ
ค่ะแล้วการที่เขายกเลิกตำรวจรถไฟเนี่ยค่ะคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่ามันจะปลอดภัยไหมถ้าว่ามันยกเลิกอ่ะคิดว่ามันถ้ามีเหมือนเดิมมันก็จะดีนะ เราจะไปแจ้ง ใครได้จะทัน ใช่ไหม
ก็เสียใจอ่ะ สงสารเขา คนใหม่มาก็ไม่เหมือนคนเก่า จริงๆ คนเก่านี่เขารู้งานรู้การมาเนี่ย คนใหม่มาต้องมาสอนอีก ถ้าคนมีอายุเขาก็จะปลดออก จริงๆ คนหนุ่มเขายังไม่เอาออกหรอก คนเก่าน่ะ เห็นเขาคุยกันอยู่เมื่อเช้า
แล้วปกติคือมีตำรวจอยู่บนรถไฟคุณป้ารู้สึกอุ่นใจ
อุ่นใจค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยดีเหมือนกัน เขาดูแลประชาชนดี ทุกคนนั่นแหละเขาทำระเบียบใหม่ไง นายกใหม่เขาก็ทำใหม่ เขาประกาศทั่วประเทศอยู่ลูก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ